ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเจอกันนะครับอีกคลิปหนึ่งนะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องอธิบาย อีกนิดนึงนะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับผมไปอ่านเจอคอมเมนต์มานะครับ บอกว่า36ตัวยังไม่ถูกเลย นะสำหรับไอชุดโครงสร้างเนี่ย จะบอกว่ายังไงนะจริงๆนะครับ มันก็เข้าอยู่นะจะตรงจะกลับยังไง แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะเน้นย้ำว่าไม่ได้ให้ซื้อทุกตัว ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้มันมีภายในนี้จะตรงจะกลับจะบนจะล่างอะไรก็แล้วแต่พวกท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อภายในกรอบอย่างเงี้ยภายในที่ ผมทำขึ้นมาเนี่ย โอกาสถูกมันมีนะครับ โอกาสถูกมันมี ย้ำว่าไม่ได้ให้ซื้อทุกตัว แต่ถ้าไม่มีในนี้นะครับโอกาสถูกมันน้อยนะครับประมาณนี้นะครับ นะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผม ก็ใช้ทุกงวดนั่นแหละนะ มา ไปต่อนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเป็นข้อมูลบนนะครับ วันที่16เดือน3 68นะครับ หลัก10 2 3 4 5 6 7หลักหน่วย0 1 2 3 4นะ0 1 2 3 4งวดที่แล้วเอาตัวชนนะครับมันไม่มานะ ชน2งวดแล้วตัวชนไม่มาเลยนะครับแต่สูตรเนี้ย มันเป็นสูตรที่ เดินต่อเนื่องตลอดนะครับ หรือถ้าพี่น้องจะเอาตัวชนมันมีชนอยู่นะ วันนี้ตัวชนก็คือ0กับ1นะครับตัวชนนะ อันนี้ลงให้เฉยๆแต่ผมจะจับเอาชุดนี้ นะ20 21 22 23 24ถ้ามันมีในชุดโครงสร้างแล้วก็จัดไป30 31 32 33 34 40 41 42 43 44 50 51 52 53 54 54ออกล่างไปแล้วนะ ไม่น่าจะมาหรอกถ้าจะตัด60 61 62 63 64 70 71 72 73 74อันนี้นะครับ ผมจับทุกตัวจับทุกชุดนะครับจับทุกตัวจับทุกชุด อันนี้หน่วยคือหน่วย10คือ10แบบตรงนะครับทั้งหมดก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 6 5 30ชุดตรง นะ30ชุดตรง สำหรับแต้มนะครับ อันนี้แต้ม <coughs> แต้ม งวดที่แล้วก็คือ0 1 2 3 4เข้าแต้ม3นะเพราะว่าออก94ก็คือ3แต้ม แต้มงวดนี้นะครับ7 8 9 0 1อันนี้คือแต้ม2ตัวบนนะครับ7 8 9 0 1เราจะมา เน้น เอาตามแต้มนะถ้าแต้มไม่หลุดมันเราจะตัดให้มันเหลือน้อยชุด7 9 0 1นะมันอยู่ที่เลข7ก็คือ70แต้ม7อยู่แล้ว7 71แต้ม8 7 8 9 0 1ครบพอดีนะถ้า7มาแต่ถ้า6มา จะเป็น61 62 63 64ยังเยอะอยู่นะ61 62 63 64ก็คือ7 8 9 0มันไม่มีแต้ม6 7 8 9 7 8อันนี้7มันจะมีแค่นี้เอง นะ <coughs> ถ้าแต้มไม่หลุดนะ ไอ้สวยเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย61 71นี่61เพราะว่า ถ้าจะเอาตามชนนะครับ ชนที่เลข1มันก็6171นะครับ6171อันนี้เราคัดออกมาทั้งหมดแล้วนะครับจากหลัก10 คัดออกมาหมดจากหลักสิบ มันมีเลข ไอ้นั่นอยู่นะเนี่ย4334นะครับ เป็นเลขกลับในตัว แล้วก็ เป็นตัว อันนี้ผมจะ นี่3อันนี้คือผมคัดขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็น่าจะนะ น่าจะ หรือมันไปติด ดับติดอะไรของพี่น้องก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็คือคัด ทั้งหมดนะครับคัดขึ้นมามันเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 ชุด นะ8 ชุด การตัดนะครับ ไม่รู้ว่า จะตัดถูกตัดผิด นะอย่างงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขผมคัดออกมาแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ชุดนี่แหละ นะงวดที่แล้ว ก็มีนะ94แต่ผมไม่เอาไปไง สรุปผมไม่เอาไป นะครับ ไม่ได้เอาไปด้วย ผมเอา9303แล้วก็95แล้วก็04มั่งไป94ไม่ได้เอาไป นะกลัวตัดเลขผิดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดเต็มแล้วก็ตัดขึ้นมาให้อีก ระดับหนึ่งแล้วนะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ชุด นี่แหละผมจะเอา8ชุดเนี้ย ไปคัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเน้นเอา3ชุด4ชุดพอนะครับ3ชุด4ชุด แล้วก็จับ3ตัวบนไว้เผื่อลุ้นด้วยนะครับ สำหรับบางท่านก็บอกว่าอ้าวไหนไม่ทำให้ดู แต้ม0อันนี้นะครับเป็นสูตรแต้ม นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนจดไว้ก็ จะมีอยู่นะมันจะหลุดอยู่งวดนี้งวดหนึ่ง งวดที่ออก79นี่งวดที่ออก79นี่ มันได้1 2 3 4 5มันไปไม่ถึง นะครับ มา0 0มันก็เข้าแต้ม0แล้วก็มาออกอะไรนะ 377หรือเปล่า377มันเป็น4แต้มนะครับมันก็เข้าต่อเนื่องมา ออก377 4แต้มอันนี้00ก็คือ0แต้มแล้วก็ งวดที่ผ่านมามันได้1 2 3 4 5นะครับ หรือเปล่าหรือ0 1 2 3 4ก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่แต้ม7 8 9 0 1นะครับแต้มรวม2ตัวบนพี่น้องมี ตัวชนไหม4กับ8เป็น2 2กับ5เป็น7ถูกแล้ว7 8 9 0 1นั่นแหละนะครับแต้ม ถ้าแต้มไม่หลุดนะ ถ้าแต้มเดินต่อ แต่ถ้าเกิดว่าแต้ม ไม่เดินต่อเนี่ยภายในเนี้ยนะพี่น้องแคปไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังมีเวลาเยอะ นะแคปไปดู เกิดไปเจอตัววิ่งตัวอะไรอีก นะครับ ตัววิ่งตัวอะไรมาอีก แล้วตัวเลขนะครับมันออกแต่ว่าเป็น เบิ้ลเป็นเลขพี่น้องอยู่ช่วงนี้นะไม่เบิ้ลเป็นเลขเบิ้ลเลขพี่น้องเลขตัวแทนถ้าเลขตัวแทนก็ ตัวนี้61กับ72นะ61กับ72เป็นเลขตัวแทนอยู่72งวดที่แล้วนี่ เน้นล่างไม่มาเลยนะครับ61กับ72นะเป็นเลขตัวแทน แล้วก็เลขพี่น้องก็4334นะครับเบิ้ล44นะครับประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลบน มันยังมีอีก หลายๆสูตรนะครับ หลายๆสูตร ที่มันเดินเข้าอยู่มันเป็นบน2ตัวมาตัวนะมันอยู่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงมันยังมีเวลาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ซึ่งทำออกมาแล้วมันเป็น9กับ4นะ ได้9กับ4งวดที่แล้ว ในสูตรพวกนี้ก็เหมือนกันงวดที่แล้วก็ ผมเอาไปประกอบอยู่ตัวที่ว่ามันเด่นไปที่ เลข9นั่นแหละนะสูตรพวกนี้ อันนี้มันออก377นะแล้วก็มันไปออก ทำ377แล้วมันรู้สึกว่ามันจะได้ เข้าอยู่เหมือนกัน นี่ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมจะเอาแบบง่ายๆมันออกอะไรนะเมื่อกี้ ออก818 894เนาะตำแหน่งที่ใช้เราก็หน่วย10หน่วย10ร้อยพันหมื่น หน่วย10ร้อยพันหมื่น หมื่นบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะ4บวก5เป็น9 9บวก0ได้9นะได้9กับ4นะครับมันออกที่94เลย วันนี้นะครับหมื่นก็คือเลข1ก็คือตัวนี้1บวก10ล่างบวกหน่วยล่าง1บวก5บวก4เท่ากับ วันนี้มันจะเด่นไปที่0ตัวหนึ่งมันจะเป็น0กับ5นะ แล้วสูตรที่2นี่ หลักหน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2นะ หลักหน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2นะครับ หน่วยที่1 10ที่2 9 9บวก3 2 2กับ7เอาแล้ว วันนี้ไม่ชนนะ2กับ7ถ้ากรณีอย่างนี้นะอย่างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนี่ยงวดแรกที่เราทำนะมันเป็น9กับ4แล้วก็8กับ3มันออก4 8 3นะครับ ได้9กับ4อันนี้ได้8กับ3มันออกที่4 8 3เลข4เลข8เลข3มาด้วยกัน งวดต่อไปมันได้3กับ8อันนี้ได้6กับ1มันออก6มันออก8 6 3นะ8 6 3อย่างนี้ งวดนี้ ได้2กับ7ได้4กับ9ออก2 0 9 2ไปหลักร้อย9ยังอยู่ที่หลักหน่วย วันนี้ ได้9กับ4 2กับ7ออกที่79นะครับ79อันนี้5กับ0 0กับ5ชน ออก0 0แล้วก็งวด ที่ออก3 7 7ได้6กับ1 1กับ6หลุด แล้วงวดเมื่อกี้ผมทำแล้วมันได้9กับ4 4กับ9นะหลังจากที่หลุดแล้ว มาด้วยกันเลยนะ9กับ4 4กับ9นะครับ วันนี้มันเป็น0กับ5แล้วก็2กับ7ถ้า0กับ5หรือมันจะเป็น52อีกตัวหนึ่ง52ก็7แต้มนะ ทำไมผมไม่ได้จับ52ให้52 52ก็7แต้ม นะ 52แต่70จับแล้ว57 57ไม่มีในนี้ ก็ไม่เป็นไรนะมันมี52อีกตัวหนึ่งเห็นไหมเกือบลืม1 2 3 4 5 6 7 8 9แม่เลข9ชุดสวยนะครับครบเลย9ชุดสวยนะครับ อาจจะเป็น52หรือ70หรือเปล่า นะ ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอน นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาตัวเด่น เอาตัว เด่นเอาแต้มเอา10หน่วยบนมาฝากนะครับแล้วก็มันมีอีกหลายๆสูตรที่เราจะเอามาตัดนะเบื้องต้นแต่ใบนี้ให้แคปหน้าจอไว้ก่อน การตัดเลขผิดนะการตัดเลขผิด นะครับ แต่ คลิปหน้านะผมจะยกไอ้9ชุดนี้ไป เรามาหาวิธีตัดอีกทีหนึ่งสลับทุนน้อยนะแต่9ชุดเนี้ย มันตรงไงเพราะว่าเราหลัก10โดยตรงหลักหน่วยโดยตรงอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าอย่างงวดที่แล้วถ้าเราจับหมดใช่ไหมจับหมดมันก็ มี9 4นะ9 4มันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว9 4อันนี้ผมจับหมด ถ้า9 4แล้วเราเอาแต้มมาตัดนะเพราะฉะนั้นผมเอามาทั้งหมดนะครับมาทั้งหมดตามนี้เลย นะวันนี้การพลาด นะ หรือว่ามันขาดไปตัวไหนตัวหนึ่ง บางทีผมอาจจะดูไม่หมดเนาะ เห็นไหมเราได้ตัวเด่นมาอีกตัวหนึ่งเราเห็น52ขึ้นมาทันทีเลยกันไว้นะครับกันไว้เพราะว่า มันอยู่ใน สูตรหลัก10หลักหน่วยเราอยู่แล้วนะครับกันไว้เกิดตัวชนมันไม่มาถ้าตัวชนมันมาก็น่าจะเป็น70หรือไม่ก็6171นะ เกิดมันมาด้วยกันเราก็จะโชคดีก็คือมันมีแค่2ตัว70กับ52แค่นี้นะครับ70กับ52มันเป็น7แต้มแค่นี้เองนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนสำหรับพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มี แต้ม ดีๆนะครับแต้มที่ไม่หลุดก็แชร์มาบอกเพื่อนๆมาบอกกันด้วยนะครับ นะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ